รู้ไหมครับว่า 90% เนี่ยสมองประมวลผลเป็นภาพและจดจำตัวหนังสือได้ดีกว่าเสียงครับ วันนี้นะครับมีวิธีการทำภาพสินค้าให้เป็นที่น่าจดจำแบบง่ายๆมาฝากกันครับ มีคนเคยบอกนะครับว่าภาพเป็นสิ่งแรกที่คุณเริ่มจดจำก่อนพัฒนาเป็นทักษะอื่นในการใช้ชีวิต ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณลองอ่านประโยคนี้ดู
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันเข้าใจสิ่งที่ฉันกำลังอ่านอยู่
ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนเนี่ยคงจะอ่านประโยคเมื่อสักครู่นี้ออกนะครับ เพราะว่าเวลาเราอ่านหนังสือนะครับ เราไม่ได้สะกดทีละตัวอักษรหรือจำทีละตัวอักษรนะครับ แต่เราจะใช้ภาพจำประโยคทั้งหมดหรือคำคุ้นชินนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็สรุปได้ว่าแม้ว่ารูปประโยคนะครับจะมีการสลับตัวอักษรมากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าลงท้ายด้วยคำที่ปกติยังไงคุณก็สามารถอ่านออกได้ครับ เช่นเดียวกันกับเวลาที่เราโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับ สมองเราเนี่ยมักจะสั่งการให้เราไปจดจำรูปภาพก่อนเสมอนะครับ ซึ่งหมายความว่าวิธีการขายของออนไลน์นะครับ การนำเสนอรูปภาพเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่เราควรจะต้องคำนึงถึงครับ ดังนั้นเรามาดูวิธีการทำรูปสินค้าให้สวยง่ายๆด้วยมือถือกันดีกว่าครับ 1. ไฟไม่ต้องมีสวยด้วยแสงธรรมชาติก็ได้ครับสำหรับคนทั่วไปนะครับอาจจะคิดว่าต้องมีไฟดีๆถึงจะมีแสงสวยๆนะครับแต่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแสงที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือแสงจากธรรมชาติเราอาจจะแค่หามุมสวยๆนะครับในการตั้ง product ของเราแล้วหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปแค่นี้ก็ได้ภาพสวยๆแล้วครับแต่ต้องระวังในเรื่องช่วงเวลานะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกถ่ายช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายโมงตรงเนี่ยจะเป็นช่วงที่แดดจัดมากๆและแสงเนี่ยคือหยาบกระด้างมากๆนะครับทำให้ภาพ product ของเราที่เรากำลังจะถ่ายอยู่อาจจะไม่สวยงามครับถ้าจะต้องถ่ายนะครับแนะนำเป็นช่วง 7 โมงถึง 9 โมงเช้าหรือช่วงบ่ายแก่ๆไปนะครับเพราะว่าแสงจะมีความนวลทำให้ภาพของเราออกมาสวยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ 2. พื้นหลังต้องดีมี prop ประกอบ หนึ่งในวิธีการถ่ายภาพสินค้าแบบง่ายๆแต่ออกมาดูดีนะครับคุณอาจจะเลือกใช้พื้นหลังสีขาวและวาง product นะครับนอกจากจะสะอาดตาแล้วยังทำให้สินค้าของคุณที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นอีกด้วยหรือถ้าไม่มีพื้นหลังสีขาวนะครับคุณเลือกใช้พื้นหลังสีอื่นได้นะครับแต่ต้องเป็นสีอ่อนๆที่ไม่ซ้ำกับสินค้านั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับเราอาจจะหา prop ที่มีความเชื่อมโยงกับสินค้าเพื่อทำให้สินค้าของคุณเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยครับเช่นสมมุติว่าเราจะถ่ายภาพขนมนะครับคุณอาจจะหาวัตถุดิบหลักนะครับมาเป็น prop ในการถ่ายรูปครั้งนี้เพื่อทำให้ภาพของคุณเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับแต่ต้องระวังอย่าใช้ prop เยอะจนเกินไปนะครับเพราะการใช้ prop เยอะอาจจะทำให้ดูรกและแย่งความโดดเด่นของสินค้าไปครับข้อ 3 ภาพตอนใช้งานช่วยเสริมความน่าซื้อ ในข้อนี้นะครับอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับสินค้าทุกประเภทนะครับแต่ต้องบอกว่ามันเป็นข้อได้เปรียบนะครับสำหรับสินค้าไหนที่สามารถถ่ายภาพตอนขณะใช้งานได้นะครับเช่นเสื้อผ้ากับเครื่องประดับนะครับสมมุติว่าเรามีนายแบบนางแบบนะครับมาใส่เครื่องประดับกับเสื้อผ้าของเราแล้ว match กับลุคที่เขาแบบมีอยู่นะครับมันก็เป็นเหมือนการรีวิวสินค้าไปในตัวครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ทำให้สินค้าเนี่ยดูมีชีวิตชีวาแล้วก็ขายง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยครับส่วนประเภทอื่นๆนะครับเช่นอาหารขนมและเครื่องสำอางนะครับลูกค้าเราเนี่ยไม่สามารถดูจากรูปภาพแล้วแบบเห็นรสชาติได้หรือสัมผัสสรรพคุณได้นะครับเราอาจจะต้องใช้การ present ที่ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ภาพอย่างเดียวอาจจะแบบให้เห็น detail texture ของอาหารไหมหรืออาจจะเปิดซองถุงให้ดูนะครับว่ามีขนมเยอะขนาดไหนปริมาณเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นเครื่องสำอางนะครับเครื่องสำอางเนี่ยอาจจะต้องเทียบให้เห็นว่าโอเค
สีเบอร์1เป็นยังไง สีเบอร์2เป็นยังไง สีเบอร์3เป็นยังไง ใช้แล้วได้ผลยังไง
เนี่ยครับก็จะเป็นการที่ present และทำให้ลูกค้าเราตัดสินใจซื้อง่ายมากขึ้นครับ ข้อ 4 มีจุดเด่นใดต้องให้เห็นครบทุกมุม ทุกอย่างไม่ได้ตัดสินด้วยภาพที่สวยเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยจะตัดสินใจซื้อเนี่ยจะต้องดูที่จุดเด่นของสินค้าถ้าสินค้าคุณมีจุดเด่นนะครับคุณก็ควรจะถ่ายภาพออกมาให้มีจุดเด่นที่ครบถ้วนด้วยครับเพราะว่าหนึ่งเลยการที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อนะครับจะขึ้นอยู่กับปลายนิ้วของลูกค้านี่แหละครับเพราะลูกค้าเนี่ยเวลาเห็นภาพใช่ไหมครับบางทีเนี่ยเขาก็ต้องการเห็นรายละเอียดที่ครบถ้วนเช่นสมมุติว่าเขาจะซื้อเคสโทรศัพท์สักอันหนึ่งใช่ไหมครับเขาก็อาจจะต้องดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเป็นยังไงลวดลายเป็นยังไงเพื่อประกอบการตัดสินใจซื้ออีกครั้งครับแนะนำทริคเล็กๆสำหรับการถ่ายรูประยะใกล้นะครับเราควรจะถ่ายแบบ close up นะครับหรือนำกล้องเข้าไปถ่ายใกล้ๆนั่นเองแทนการซูมเพื่อคุณภาพที่ดีกว่าครับ ข้อสุดท้ายใช้แอปพลิเคชันแต่งภาพเพื่อเพิ่มความเนียบครับ ภาพถ่ายของสินค้านะครับนอกจากจะมีรายละเอียดที่คมชัดและครบถ้วนแล้วนะครับยังจะต้องมีสีสันที่ตรงกับสินค้าของจริงด้วยครับ หลังจากที่เราถ่ายภาพ Product มาแล้วเรียบร้อยนะครับเราอาจจะมาเพิ่มเติมโดยการที่ใช้โปรแกรมแต่งภาพนะครับหรือจะเป็นแอปพลิเคชันแต่งรูปภาพจากโทรศัพท์มือถือนะครับเช่นโปรแกรม VSCO Cam นะครับหรือจะเป็นโปรแกรม Adobe Lightroom ก็ได้เช่นเดียวกันครับเชื่อไหมว่าการปรับรายละเอียด detail เล็กน้อยแค่นี้นะครับทำให้ภาพเนี่ยดูสวยขึ้นแทบจะไม่ต่างจากการถ่ายภาพจากกล้องโปรเลยครับเช่นเพิ่มความสว่างหรือความคมชัดเพื่อให้ภาพดูสมบูรณ์ขึ้น crop ภาพให้ถูกสัดส่วนแต่งเงาให้ดูมีมิติและที่สำคัญนะครับอย่าลืมลบรอยเล็กๆที่ติดเข้ามากับสินค้าด้วยครับทั้ง 5 ข้อนะครับเป็นเพียงคำแนะนำที่เรียกว่าง่ายมากๆนะครับสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่คุณแล้วล่ะครับว่าคุณเนี่ยจะเลือกเอาข้อไหนไปปรับใช้กับภาพถ่ายของคุณครับ ขอแนะนำแอปพลิเคชันแต่งภาพกันต่อเลยสำหรับนักขายคนไหนนะครับที่อยากจะโหลดไปใช้งานเนี่ยก็สามารถโหลดได้ฟรีๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเปิดให้โหลดทั้ง iOS และ Android ครับมากันที่แอปแรกกันดีกว่านะครับ VSCO Cam ครับเป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมอย่างมากในต่างประเทศนะครับเพราะว่าเขามีฟิลเตอร์แนวฮิปสเตอร์เยอะแยะไปหมดเลยครับตัวนี้แต่งภาพง่ายนะครับเพราะว่าใช้ง่ายจริงๆในเรื่องของความคมชัดความสว่างแอปพลิเคชันที่2นะครับชื่อว่า Adobe Photoshop Lightroom ครับแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นอะไรที่ยอดฮิตมากๆนะครับเป็นแอปพลิเคชันชื่อดังจากค่ายใหญ่อย่าง Adobe ครับต้องบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเรียกว่าย่อ Adobe Lightroom มาไว้ในโทรศัพท์มือถือเลยแต่คุณไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะใช้งานแย่กว่าคอมพิวเตอร์ของคุณเพราะว่ามันสามารถแต่งภาพได้ดีกว่าที่คุณคิดครับแถมถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจุดเด่นของเขานะครับคือการใช้งานได้ง่ายขึ้นมีการประมวลผลได้ดีกว่าคอมพิวเตอร์และสามารถแชร์สู่โลกโซเชียลได้ทันทีครับแอปพลิเคชันที่ 3 Phonto Text on Photos ครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับเน้นการใส่ตัวอักษรบนรูปภาพครับต้องบอกว่ามีฟอนต์ให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับหรือจะเป็นอีโมจิบนภาพก็ได้เช่นเดียวกันคุณนะครับสามารถ customize นะครับในการเติมข้อความบนรูปภาพได้อย่างลงตัวครับนับว่าเป็นแอปพลิเคชันแต่งรูปภาพนะครับที่มีความน่าสนใจมากๆเพราะว่าใช้งานง่ายนะครับและที่สำคัญตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการอะไรที่มันยุ่งยากและซับซ้อนครับสามารถบ่งบอกและ present ข้อมูลสินค้าบนภาพได้อย่างลงตัวครับแอปพลิเคชันที่ 4 Foodie ครับแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันถ่ายอาหารครับซึ่งเหมาะสำหรับสายกินมากๆสามารถปรับแต่งโทนสีได้นะครับจะปรับอาหารให้มีสีสันจัดจ้านมากยิ่งขึ้นหรือจะเป็นโทนสไตล์แบบเกาหลีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสามารถแชร์แล้วแชร์ลงโซเชียลได้ทันทีและที่สำคัญนะครับเขายังใช้โหมดวิดีโอเรียกว่า Live Filter ได้อีกด้วยครับและแอปพลิเคชันสุดท้ายนะครับนั่นก็คือแอปเหมยตูครับแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันแต่งรูปที่ยอดฮิตมากๆนะครับเพราะด้วยฟีเจอร์และลูกเล่นของเขาเนี่ยคือครบครันที่สุดเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ makeup กลบสิวลบเลือนริ้วรอยทำได้หมดทุกอย่างจะติดสติ๊กเกอร์หรือจะใส่กรอบก็ได้ต้องบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากๆครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นใครถนัดวิธีไหนหรือใช้แอปไหนอยู่อย่าลืมมาเม้นบอกกันนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นนักขายยุคใหม่ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องลงทุนพร้อมจับเงินแสนไปกับ Getfin สมัครเข้ามาเลยนะครับที่ Line Official Account @getfin.seller ครับสุดท้ายใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็ติดตามช่อง YouTube ของทาง Getfin ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ